แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในรายการโซโซซ่าสตูดิโอกันอีกแล้ว แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงการเดินทางของ โคโด โคโดเป็นลูกชายของไคโด ซึ่งเกิดเขา เมื่อไคโดถูกจับเนี่ยเขาก็อาศัยอยู่ในโคลอสเซียมคนเดียวที่ไคโดนั้นสร้างขึ้นมา8 เดือนผ่านไป เขาเนี่ยก็สามารถออกจากโคลอสเซียมนี้ได้แล้ว แล้วหลังจากที่ติดอยู่มา8 เดือน แล้วเขาเนี่ยก็ไล่ออกไปใช้ชีวิตแล้วก็มีคุณลุงคนหนึ่งเนี่ยให้ผลมนุษย์นกแก่เขาเนี่ยก็ได้กินมันเข้าไปทำให้เขาสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้แปลงร่างเป็นคล้ายๆคนได้ แต่แค่จะมีรูปร่างคล้ายๆไดโนเสาร์เฉยๆ ต่อมาเนี่ยเขาเนี่ยก็จะไปที่โคลอสเซียม เขาจึงได้แต่งกายเพื่อที่จะไปที่โคลอสเซียม ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้แต่งกายดูเท่มา แล้วเขาก็พร้อมแล้ว ซึ่งเมื่อมาถึงโคลอสเซียมนะเขาเนี่ยก็ทำการเล่นงานบิ๊กมอมจนสามารถชนะบิ๊กมอมได้เขาได้รับ ของตอบแทนเป็นผลปีศาจไร้เสียงแต่เขาไม่ต้องการผลปีศาจไร้เสียง8 ปีผ่าน8 ปีต่อมา 8 ปีต่อมานะ โคโดเนี่ยก็ได้เจอกับพวกสัตว์สูโซซาเข้าพอดี เขารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่มีทางสู้กับสัตว์โซซาที่มีกองทัพเยอะขนาดนี้ได้แต่เมื่อเขาสู้ ไป1 ชั่วโมงเนี่ย เขาก็หักลงไปในที่เขาก็หักก็สู้มันนะ นั่น แล้วเขาเนี่ยก็สามารถชนะโซซาได้ แต่ก่อนนี้เขาเนี่ยจะบอกเราสูซาเขาก็เลยให้ผลปีศาจที่เขาได้มา จากสนามแข่งขันต่อสู้ไปสี่ผลที่เขาได้มา แล้ว ทำให้โซซาเนี่ยได้มาเป็นเพื่อนกับโคโดในปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งก็ ขอบคุณเขาอย่างมาก เขาบอกปีศาจนี้ซึ่งเขาก็บอกไม่เป็นไร เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเลย8 ปีต่อมาเขาเนี่ย
3 เดือน
เขาเนี่ยก็ได้ไปที่โคโลเซียม อีกโคโลเซียมหนึ่งแล้วเขาก็ได้ ปะทะกับ หัวสั้น ไอ้กับตัวซ่า 008 8ที่มีผลแยกส่วน ซึ่งเขาเนี่ยก็สามารถเอาชนะกับผลแยกส่วนอันนี้ได้ซึ่ง ให้เกียรติ กันในฐานะ ให้เกียรติกันในฐานะ ผู้ต่อสู้
ไม่
โคโดจึงบอกให้สวดสอน ซึ่งมีคนเนี่ยให้พลังกับเขาไป คนนั้นก็คือซันโซซัน007 ที่ทำการเอาผลปีศาจเนี่ยยัดปากของ โคโดเนี่ยจนเขาเนี่ยเผลอกลืนมันลงไปโดยไม่รู้ตัวแล้วทำให้เขาเนี่ยมีพลังจากผลปีศาจที่ซันโซให้ ซึ่งเราก็ แก้ไขปริศนาว่าผลปีศาจที่ซันโซนั้น ให้ไปเนี่ยมันคือผลอะไร ซึ่ง โคโดเองเนี่ย และโคโดเนี่ยก็ได้ เอาไอ้ซัดก็ได้เปิดร่างสาม ซึ่งร่างสามก็เนี่ยคือมังกรครับเพราะพ่อของเขาเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้สืบทอดต่อกันมาทำให้เขานั้นสามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้ สืบต่อมาจากพ่อของเขา ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ทำการเล่น และเหตุการณ์ก็เข้าสู่ช่วง time skip 2 ปีนะครับ